สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ มาแล้วนะคะ ขวัญใจ ชาวช้างมาร่วมด้วยช่วยกัน ควานขันควานออส รู้เรื่องรีบมาทันใดเลยนะคะ ที่แม่ควานรู้ก็เพราะว่ามีแม่ FC นะคะ ทักเข้ามา ก็เลยเปิดดูที่คลิปก็เลยพบว่า เจอเหตุการณ์น้องออวิ่งนะคะ เจอควายแล้ววิ่งไม่ให้ควานจับ ก่อนนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร้อนๆเด็กๆก็ร้องตามนะคะ อยากมาด้วย โอ้ ตกใจกลัวควายนะคะ เหมือนพายโค้กเลย กลัวควาย เป็นบางเชือกนะคะ ที่ช้างกลัวควายนะคะ นี่ถ้าตก นี่ครั้งแรกนะคะ ที่แม่ควานมาบริเวณนี้ เห็นว่าตอนนี้ทาง ควานไม้นะคะ ไปเอา ช้างมาเทียบก่อน เพราะว่าน้องอ้อไม่ให้เข้าจับนะคะ ไม่ให้เข้าจับก็ ควานแต่ละท่านก็มานั่งเฝ้า ตอนนี้ไอ้นี้รถเข้ามาไม่ถึงนะคะ ต้องเดินเท้าเข้าป่า น้องปั๊มมีน้องแก้มบุ๋มอยากมาด้วย เดี๋ยวเราตามไปอยู่ที่น้องอ้อกันเลยนะคะ ไปดูว่ามี ชาวช้างเยอะไหม เมื่อวานก็มีภารกิจ พา พลายออมสินนะคะ เข้าไปผูกในบ้าน วันนี้ก็ภารกิจมาตามหาน้องอ้อนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ได้ยินเสียง คนคุยกันนะคะ ได้ยินเสียงคนคุยกัน อันนี้รกมากเลย ครั้งแรกที่แม่ควานมานะคะนี่ครั้งแรก ถ้ามาก็โอ้ลงป่าเลยนะคะนี่ โอ้ดู เป็นร่องน้ำนะคะนี่ นู่น โอ้นู่น โอ้ลำบากน่าดูเลยนะคะ ดู ต้องปีนขึ้นไป ภารกิจร่วมด้วยช่วยกันชาวช้างไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะขอให้มีเรื่องอะไรก็ เพียงแค่บอกแค่นั้นนะคะ กลิ้งหนึ่งมาเลย มาแล้วนะคะ เอา สีโดสิริมงคลมาเป็นเพื่อนนะคะ มาเป็นเพื่อน เพราะว่า น้องโอนี้ยังตกใจอยู่นะคะ ตกใจ มันรกมากเลยทีเดียวนะคะนี่ เป็นหุบเหวเลย ลงน้ำคนเยอะมากเลยนะคะนี่ ควานเทนก็มานะคะ วันนี้ควานเทน เจ้าเก่าของเมื่อวานนะคะนี่
ไม่มาใครที่มันตัดเต็ม มันบุเลย
ให้เขาอารมณ์เย็นก่อนให้น้องอ้ออารมณ์เย็นก่อน โอ้
จูมาตื่นเมื่อกี้สิโด จูมาตื่นเมื่อกี้ หัวเดินมา โอ้ยโอ้ยเวลาเดิน เดี๋ยวเพื่อเดิน เดินฮะ
ตัวก็แบบ
อืม
โอ้โอ้ แล้วหัวเจียนเนี่ยโดดบ่หรอ
ห่อล้านจัดเลย
họ tăng bao thì tăng hộ thì họ cho tăng nâng
Tăng mày lên đi ông anh cái lu ui.
รอให้น้องอ้ออารมณ์เย็นสักนิดนะคะ เดี๋ยวก็พาน้องอ้อกลับบ้านนะคะนี่ ทางควานช้างก็ ร่วมด้วยช่วยกัน ระวังเนื้อระวังตัวกันทุกท่านนะคะนี่ เราก็ไว้ใจเขาไม่ได้เขาก็กลัวเหมือนกัน
มา
ตอนนี้รู้สึกว่าทางควานเขากำลังผูกน้องโอ้ติดกับไอ้ สีโดสิริมงคลนะคะ อู้ยดูนะคะ ดูมันเป็นเหวลึกเลยนะคะนี่ ทางควานช้างก็ร่วมด้วยช่วยกันพากันพัฒนาป่าไปนะคะนี่ ตอนนั้นรกกว่านี้นะคะนี่พอช้างมาเราก็ถางป่าให้เขาเลย
ได้นะคะ เยอะมากนะคะ
เนื้อแล้ว ไม่พลาดเหมือนกันนะคะ ทางแซมสันขวัญเมืองก็มานะคะ <laughs> ทางควานขันนะคะ ควานขันควานไม้ ควานเจียว ช่องน้องภูเบศ
โอ้
บ้าก็มายืนยังไง
ก็ได้
มีน้ำมาบริการด้วยนะคะนี่ทางควานเขียวเอาน้ำมา
ไง
อ่ะควานออกนะคะเอาถอยนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
นะ
ช้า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 
ช้าช้าช้า ช้าช้านะคะ เราก็ถอยนะคะบรรดาควานก็ถอยนะคะนู่น
เราต้องถอยเพราะว่าเขาใหญ่กว่าเรา
เราก็ไม่มีใครเหมือนกัน
น้องโอ้ปลอดภัยแล้วค่ะปลอดภัยแล้ว
ค่อยๆ
ค่อยๆค่ะค่อยๆ โอ้
เพราะว่ามีกิ่งไม้ด้านบนนะคะ
โอ้ดูนะคะนี่
ลองที่อุ้มมาเจียง
เดี๋ยวดิป้ามาลูกเลย เอาเยอะลูก ป้าจีอลังดาลึงลูกมานี่ละบ้าว่า ป้าจีได้กี่
อันมองกี้นี้ อาป้ามาตั้นดิ้งจี้กองเนาะ
อันนี้ป้าก็อลัง
ขาพันเถาวันอยู่ขาพันเถาวันนะ ไปแล้ว โอ้ดู
โอ้ดูควานนะคะ
ยูทูบเบอร์เยอะมากเลยค่ะนี่
เราก็ไปใกล้ไม่ได้นะคะเพื่อความปลอดภัย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ดูของช้างเอานับดูสิควานปุ้ย เกือบ 30 ได้ไหม
<laughs> นู่นช่องใหญ่ก็มา
ช่องใหญ่ก็มาค่ะช่องเขียว
นู่นไง นู่น สิงเอก ปะ เราเดินไป ตอนมาได้ตอนกลับจะกลับยังไงนี่ฮะน่าจะลงได้
ทำไมไม่ลงฝั่งนี้นะ
ฮะเนี่ยแซงทางแน่นี่
เดี๋ยวเราตามไปนะคะ เนี่ยแซงทางนี้
นี่
โอ้ วิ่งไม่ทันค่ะวันนี้วิ่ง
เอาขึ้นมาในหลังเขา
มาดูเทิงเขาดูเทิง
เอาอยู่ข้างเทิงเดียว <laughs> กำลังเห็นน่ะ โอ้ ดูทางเข้ามาดูสิ โอ้
ตอนมาจับนะคะเราวิ่งจากทางนู้นมานะคะนี่เนินทางนู้น เราก็ตามห่างๆแล้วกันนะคะเพื่อความปลอดภัย
เขาหันหลังมาเราไปไม่ได้
เราไปไม่ได้เพราะว่าป่าทั้งนั้นนะคะ แล้วควานก็เยอะ
โอ้
ช้างอาจจะตื่นควานก็ได้เนาะ
ออกจากป่าได้แล้วออกจากป่าได้แล้ว มาดู ควานช้างนะคะเยอะมากเยอะมากแต่ จะน้อยกว่าเมื่อวานของพลายธนาคารนะคะเมื่อวานของธนาคารนี้เยอะกว่านี้นะคะ อาวุธก็เยอะกว่านี้อีก
ไม่อย่าเอ็นหลังมาแห้งเด้อเดี๋ยว ไม่อย่าเอ็นหลังมาแห้งเด้อ ไขมันเฮาทะลุออกเลย
โอ้ยร้อนเทนควานอดควานทุกคนใส่เสื้อหมด
ขบวนควานช้างอพยพ
มีควานคนเดียวที่ไม่ใส่เสื้อนี่เลยนี่
สงสัยแกไม่ร้อนกับเขา
เออ
ไม่ใช่แต่คุมหลังเลย จานยองของเราไม่รู้อยู่ตรงไหนน่าจะคุมทับหน้า
ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพาน้องอ้อกลับบ้าน แล้วก็ ไปติดตามกันที่บ้านนะคะนี่ปลอดภัย ทุกอย่าง แต่ได้ยินว่าควานเล็กนี่จะ รู้สึกว่าโดนน้องอ้อทำนะคะแต่ก็คงจะไม่ได้รับบาดเจ็บมากนะคะก็เห็นเดินเดินเดินอยู่นะคะเดินตามหลังช้างอยู่ พาน้องอ้อมาคุ้นเคยกับควายสักหน่อย นี่ น้องกลัวควายนะคะน้องกลัวควายถ้าเกิดไม่มีควายน้องก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะมีไม่ร้อนอยู่คนเดียวคือควานออสของเรานี่แหละ หาตัวได้ง่ายมากแม่ FC ว่า หาตัวควานออสได้ง่ายมาก ไม่ใส่เสื้อ พาสีโดสิริมงคลและน้องออลงอาบน้ำก่อนนะคะตอนนี้ ก็ได้แก้น้องสุพรรษาไปเล่นน้ำด้วยกันนะคะนี่ เย็นสบายเลยดูน้องอ้อนะคะเหมือนจะมีความสุขมากที่ได้ออกจากป่า โอ้ยถ้าหนูไม่กลัวควายนะลูกหนูได้อาบน้ำตั้งนานแล้วลูก น้องปลอดภัยนะคะน้องปลอดภัย โอ้ น้องสุภาษาร้องดีใจที่เจอน้องอ้ออีกครั้งหนึ่งเจอพี่อ้อเจอพี่อ้อ คงจะถามไถ่ว่าพี่อ้อสบายดีไหมไม่เป็นไรนะไม่ตกใจนะไม่ตกใจนะ ขอบคุณแม่แม่ FC นะคะที่เป็นห่วง ควานช้างนะคะควานช้างทุกท่านเลย ควานช้างร่วมด้วยช่วยกันขอให้มีงานอะไรนี่ก็ แม่ FC ทักบอกควานโอ๊ตนี่รีบมาทันทีทันใดเลยนะคะต้องขอบคุณแม่ FC ท่านหนึ่งนะคะที่ทักมาบอกไลน์ที่ทักมาบอกในไลน์แม่ควานนะคะเราก็รีบมาเลยนะคะตอนนี้น้องอ้อปลอดภัยแล้ว ค่ะ ควานขันกลับบ้านแล้ว พากันเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ สีดอสิริมงคลพังน้องอ้อพัง น้องสุพรรษานะคะ มาแล้ว ควานโอ๊ตเดินตามเลย ขอบคุณ ควานช้างทุกท่านเลยนะคะร่วมด้วยช่วยกันในงานนี้นะคะอีกครั้งสำหรับงาน ที่มีความเสี่ยงเยอะหน่อย ย่างติจะสิย่างติ
อาลิโพจ้า
<laughs> ลิโพสู้ๆใช่ไหม
เอาพานอตดินั่งไปว่าพานอต โอ้ทางหน้ามึงอยู่ทางนี้ก็หรอ
โอ้มาถึงบ้านแล้วนะคะเนี่ย
โยนเตียป่าบริงว่าล่อให้กินกันจีแล้วเล่นหนึ่งคุบไปอันยอง
ไทยอ้อมึงก็ยิงไทยอ้อก็ว่ามึง
ครับควานออดวันนี้เป็นยังไง
โอ้มาถึงบ้านแล้วนะคะนี่น้องสุพรรษาเดินไม่ไหวเดินไม่ไหวดู
วันนี้ไปที่ไหนมาครับวันนี้
แล้วเสื้อก็ไม่ใส่เหมือนเดิม
โอ้ ไม้อะไรครับนั่น ไม้อะไร
โอ้ไม้ก็เสกมาครับ
โอ้
ในวัดป่าครับ
นึกว่าไม้ตีสุนัข
ตอนนี้ก็ถึงบ้านโดยปลอดภัยแล้วนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ โอ้เดินมาเป็นเพื่อนทางควานไม้นะคะนี่แล้วก็น้องสุพรรษา ลายสีดอสิริมงคล ทางน้องโอนะคะนี่ควานช้างก็ยังอยู่ให้เป็นกำลังใจอยู่นะคะ
ไอ้ข้าง ก็ เอาลองพัดไอ้ดู
ทำอะไรให้เปื้อน
ปลอดภัยดีทุกอย่างนะคะก็สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ